ต้องการอาชญากร ได้ยินหรือไม่เมื่อคืนคุณหนูรองตระกูลซูถูกโจรขืนใจนะ มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ กำลังพูดเหลวไหลอะไร ท่านอ๋อง เรื่องที่คุณหนูใหญ่เสียหาย เกรงว่าตอนนี้จะแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงขอรับ ไป ไปให้พ้น องค์ชายสู่อ๋อง อย่าทำร้ายตัวเองเลย เย่เอ๋อ เย่เอ๋อเป็นเจ้าจริงๆหรือ ข้าเอง เจ้ามาเพื่อด่าข้าหรือ ในหัวใจขององค์ชายเย่เอ๋อเป็นผู้หญิงร้ายกาจเช่นนั้นหรือเจ้าคะ ไม่ ทุกวันนี้เย่เอ๋อพยายามหาวิธีที่จะช่วยองค์ชาย เย่เอ๋อข้า เย่เย่เอ๋อเจ้า แม้ว่าหัวใจขององค์ชายสู่อ๋อง จะไม่อยู่ที่เย่เอ๋อแต่เย่เอ๋อ ไม่ยอมให้ท่านถูกขังอยู่ในกรง องค์ชายควรจะเป็นมังกรที่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า เย่เอ๋อยินดีที่จะให้ท่านเหยียบเพื่อกระโดดออกจากกรง เย่เอ๋อขอร้องท่านปู่ให้เขาช่วยให้ท่านหลุดพ้น ความลำบากตอนนี้ก็มีแค่สละชื่อเสียงของข้า เพื่อทำลายชื่อเสียงขององค์ชายรุ่ยอ๋องและเสี่ยวเอ๋อ องค์ชายจะยอมสูญเสียเสี่ยวเอ๋อหรือไม่ เย่เอ๋อข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง เย่เอ๋อเป็นเช่นไรบ้าง จวนของท่านเสนาบดียกระดับการเฝ้าระวัง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในครับ ท่านอ๋อง คุณหนูใหญ่ทำสิ่งนี้เพื่อท่าน ท่านแค่ลืม คุณหนูรองอย่าได้ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเลยครับ นางตัวดีนั่นข้าจะทำให้นางเสียใจ ท่านอ๋องต้องทำได้แน่นอนครับ ท่านอ๋อง โจรนั่นเขียนบทกวีลามกในเมืองหลวงแพร่กระจายไปทุกที่เลยครับ ตอนนี้เรื่องที่คุณหนูใหญ่ตระกูลซูเสียหายได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงแล้ว เฟิงหลิงหลาน ตอนนี้เจ้ายังคิดว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของใต้เท้าจวงอยู่เหรอ เมื่อก่อนไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วล่ะ ตรรกะแปลกๆอะไรเนี่ย ไปจับตาดูที่จวนเสนาบดี ดูว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลซูจะแขวนคอตัวเองเมื่อไหร่ ขอรับ จะว่าอะไรนะ แขวนคอตัวเองเหรอ เอ๊ะ หหายไปไหนแล้ว จวนเสนาบดี คุณหนูใหญ่เราจะทำเช่นนี้จริงๆหรือเจ้าคะ เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ทำได้แค่สู้ตายไม่ถอยละ ข้าไม่มีวันยอม สูเซียวนางตัวดีจะต้องก้มหัวให้ข้า ฮี ความอัปยศที่ข้าได้รับในวันนี้ต้องได้รับการชดใช้เป็นสิบเท่า แย่แล้ว รีบพาคนมาเร็วคุณหนูใหญ่คิดสั้นแล้ว คุณหนู ปึ้ง <laughs> นายท่านแย่แล้วครับคุณหนูใหญ่คิดสั้นแล้ว เย่เอ๋อกำลังทำอะไรนะ อ๋อใครนะ ท่านเสนาบดีซูท่านอ๋องของข้าน้อยให้ข้าน้อยมาพูดกับท่านประโยคหนึ่งขอรับ พูดอะไรหรือใต้เท้าอูอีได้โปรดอธิบายโดยเร็ว เรื่องของคุณหนูใหญ่มีบางอย่างแปลกประหลาดขอรับ จะหมายความว่าอะไร หากใต้เท้าเชื่อท่านอ๋องของข้าน้อย ในช่วงสองสามวันนี้จะดูแลคุณหนูรองเป็นอย่างดี ให้นางมีความสุขมากขึ้น โอ้ช้าก่อน เออ